สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะท่านผู้ชมจ๋าแม่ปอปาก็อยู่ในช่วงที่น้องสาวมาเที่ยวบ้านเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาสงกรานต์เพิ่นก็เลยมาเที่ยวพักร้อนช่วงเวลาช่วงนี้แม่ปอปาก็เลยพาท่องเที่ยวอยู่ในสวนอยู่ในป่าอยู่ในสวนของแม่ปอปานี่แหละแล้วก็ไปตลาดกินทุเรียนกันมื้อนึงไป3รอบท่านผู้ชม3รอบนี่รอบนึงละ 1,500 1,200 ซื้อทุเรียนมาอย่างเดียวผู้ใดหิวอันใดซื้ออุตลุดเลยจ้ะเพราะว่า โดนๆเพิ่นมาเทียหนึ่งถึงบ่ได้มาเพิ่นก็ส่งเงินมาให้แม่ปอปาทั้งสองคนอยากจะพาไปรู้จักจ้ะนี่ละจ้าน้องสาวสุดทองของแม่ปอปาแม่ปอปาเลี้ยงมาปูดปั้นขึ้นมาส่งเรียนได้ดิบได้ดีทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเราขยันหมั่นเพียรเราเรียนหนังสือได้อันดับหนึ่งตลอดท่านผู้ชมแล้วทุกมื้อนี้เราไปเฮ็ดงานบริษัทใดน่ะท่านผู้ชมเราประสบความสำเร็จแบบใดตั้งแต่เงินหลักร้อยถึงหลักแสนเราเฮ็ดได้แบบใดแล้วก็มาผันโตเป็นอาจารย์ให้ความรู้ในด้านใดท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งเด้อผู้ใดที่อยากได้พลังบวกพลังรวยมหาศาลทั้งโลกทำทั้งโลกบ่ทำเรามีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะหยังเพราะความหมั่นเพียรของเราแม่ปอปาอยากให้ท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งมื้อนี้เราสิไลฟ์สดหาลูกศิษย์ของเราแล้วก็อาจารย์ของเรามีอาจารย์ใดแน่แล้วก็ลูกศิษย์เราลูกศิษย์ใดแน่เพื่อเติมพลังเพื่อเราสร้างสรรค์ปลุกปั้นเพื่อจะให้ได้ความมั่งคั่งและความรวยและความสุขสบายใจต้องไปรับฟังเราเด้อจ้าของครูริต้าอันนี้ก็คุณ น้องสาวของแม่ปอปาคนที่สองแม่ปอปาบ่ค่อยได้ส่งเรียนเราถีบตัวเองเรียนเราส่งตัวเองเรียนเราเรียนในอันดับหนึ่งคือกันกับครูริต้าจ้าเพราะว่าเราเป็นคนขยันหมั่นเพียรในการเรียนมากๆเลยเพราะเราเรียนจบทุกมื้อนี้ กว่าสิได้หลักร้อยคือกันเฮ็ดงานหลักร้อยถึงหลัก200,000คือกันท่านผู้ชมกว่าเราสิได้เราเป็นโค้ชพิมพ์เข้าไปใน YouTube ของเราโอ้ยเราบ่ได้เฮ็ด YouTube เราเฮ็ดเพจของเราเด้อจ้าเด้อผู้ใดที่อยากจะรู้การไปมาของเราจากที่เรา เป็นครอบครัวที่ว่าพ่อแม่ก็บ่ได้หมั่นเพียรส่งปานใดก็คือถีบตัวเองเรียนถีบตัวเองส่งเพราะความขยันหมั่นเพียรของเรานี่เองเราเงินเดือนของเรานี่จากหลักร้อยถึงหลัก200,000เพราะเฮ็ดบริษัทโรงงานประจำของญี่ปุ่นแล้วก็เรามาผันโตเป็นโค้ชพิมพ์ น้องสาวแม่ปอปาคือกันสองคนนี่เพิ่น ตอบแทนแม่ปอปามาโดยที่แม่ปอปาบ่ได้คาดหวังดอกตอบแทนทุกเดือนทุกเดือนแม่ปอปาบ่อยากบอกตัวเลขแม่ปอปาแบบอยากเก็บไว้ในใจเด้อจ้าผู้ใดอยากที่เข้าไปเบิ่งในเพจของเราเด้อค่ะเด้อเข้าไปในเพจของ พิมพ์โค้ชพิมพ์นะจ๊ะเด้อเราพิมพ์ชนาแต่ว่า เพจของเรานี่พิมพ์โค้ชพิมพ์ถ้าเข้าไปเดเจเห็นแล้วไลฟ์สดต้องสิไลฟ์สดตอนใดก็อยากสิฟังข้อมูลที่ว่า เราผันโตมาเป็นโค้ชเราทำงานประจำอยู่พร้อมแล้วเราประสบความสำเร็จกับด้านชีวิตของเราบ่ว่าสิด้านใดด้านทั้งบ่ประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จแล้วก็สิเว้าให้ฟังในเพจนั่นแหละค่ะเราสิไลฟ์สดทุกมื้อใดก็ลองเข้าไปเบิ่งกันแต่ว่ามื้อนี้ฟังครูริตาก่อนจ้าไปแอบฟังแล้วก่อนจ้า
ค่ะพี่เคนะคะรับรักครูโก ทุกท่านค่ะที่ครูบอกนะคะหล่อทั้งสามท่านเลยแข่งกันหล่อหัวใจคุณหล่อมากครูโค้ชแล้วก็
ไปกินทุเรียนกันนะคะเพราะว่า ครูริต้ากำลังไลฟ์อยู่ทุเรียนที่ซื้อมาท่านผู้ชมู
คร เควินนะคะแล้วก็อาจารย์ออสติน
ที่ซื้อมากัน กินทุเรียนกัน
ครูอลิซาเบธเขาเป็นคนการันตีให้ทั้งสามท่านนะคะ
ในบ้านหลัง ของคุณยาย มาเบิ่งแอบเบิ่งครูริตาเพิ่น
เฮียบอกว่าขอบคุณครับนะคะอาจารย์ออสตินบอกว่าขอบคุณครับขอบคุณครับนะคะจริงๆค่ะคนที่ได้มาอยู่ในเพจของ
ไล่อยู่จ้ะ ไล่อยู่เลยจ้ะ
เพจเกี่ยวกับจิตวิญญาณเนี่ยครูบอกเลยว่าทุกคนมีจิตวิญญาณที่งดงามมากๆนะคะ ที่เราได้อยู่ด้วยกันเนี่ย7 ล้านลูกตาตอนนี้ค่ะคือเป็นจิตวิญญาณที่สูงส่ง นะไม่ได้เอาเวลาเนี่ยไปดูเรื่องที่มันบั่นทอนจิตใจหรือไปพูดอะไรที่มันลบๆอะค่ะทุกคนเอาเวลามาดูอะไรที่มันเป็นพลังงานที่เสริมตัวเองนะคะแล้วเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่มากๆครูบอกเลยว่า7 ล้านลูกตาในตอนนี้นะคะพี่สาวของครูลิซ่าตอนนี้ก็แกเป็นยูทูบเบอร์ค่ะแกก็ใช้กล้องถ่ายครูลิซ่าบนรอบตัวครูลิซ่าอยู่ตอนเนี้ยและแกก็จะเอาไปลงใน YouTube แล้วก็คนติดตามแกเยอะนะคะเพื่อพี่สาวของครูลิซ่าค่ะคนติดตามแกเยอะมากและแกก็จะเอาไปบอกว่าเนี่ยน้องสาวแกนะคะน้องสาวแกทำไลฟ์อยู่เป็นครูด้านจิตวิญญาณอะไรเงี้ยทั้งพี่ทั้งน้องโปรโมทช่วยกันนะคะเราทำงานกันเป็นทีมนะคะทุกคน สนุกกันทั้งบ้านนะคะอาจารย์ออสตินน่าจะเป็นคนที่มีความรู้ระดับศาสตราจารย์เลยนะครับผมว่าจริงๆอาจารย์ออสตินเขาศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูด
ปล่อยให้แกไลฟ์ไปก่อน เราก็กินทุเรียนกันดีกว่าที่ซื้อมาหลายๆนะ
มานานมาหลายเวลาแล้วก็ศึกษากับครูโค้ช
ท่านผู้ชมมากินทุเรียนกัน
ระดับประเทศอะค่ะไปติดตามอาจารย์ออสตินได้นะคะอาจารย์ออสตินไม่ธรรมดาเป็นเจ้าของธุรกิจครับแบบครูเควินเนี่ยจะได้รับพลังงาน
รอบที่สอง มือนี่ เฮ้ย อันนี้คือลูกที่ 3ท่านผู้ชมลูกที่ 2แต่ว่าบ่ไหวกันแล้ว
ตรงจากครูเลยแหละเพราะว่า
ให้เบิ่งเนื้อซื่อๆให้เบิ่งจ้า
คือเป็นจิตประภัสสรนะคะลูกศิษย์ของครูที่ติดตัวครูเนี่ยเราจะมีกลุ่มก้อนพลังงานที่เป็นเนื้อเดียวกันจริงๆเป็นกลุ่มก้อนพลังงานชื่อว่าจิตประภัสสรจิตอันบริสุทธิ์นะคะ
แบบว่ากินกันแบบชนิดที่แบบลื มหูลืมตาอะไรเลย มันงามหลาย มันงามหลายท่านผู้ชมจ้ะ
เรามา
มาแล้ว
สวยงาม
แล้ว
มาแล้ว
เวอร์
พราน
เร็วๆ
โค้ชที่ทีมอยากแจกส้มตำแล้วตอนนี้
สวยงามเวอร์
แจกทุเรียนถวายแม่แล้ว
ครูลิซ่าก็นั่ง คุยกับผู้คนไปให้ดวงปัญญาไปนะคะแล้วก็ประกาศอันสุดท้ายที่อยากจะพูดในไลฟ์วันนี้
สุดยอดคุณผู้ชมมากินกัน มัน 3-4 ลูกแบบนี้หมดเลยค่ะ เมื่อเช้าเอามา8 ลูกก็แบบนี้จ้า
ที่ไปอยู่ริมน้ำอ่ะทุกคนเราจะครูจะไม่ได้สอนครั้งเดียวแล้วจบครูจะยังมีการติดตามไปตลอดนะคะเราจะมี
ครูริต้า อะไรอยู่ค่ะ
เอาก็บอกให้เต้ปิดประตูบ้านนู้นหน่อยยุงเข้า
กลุ่ม ปิด ที่เราจะอยู่ในไลน์ที่ทุกคนสามารถถามครูได้ตลอดไม่ว่าจะโลกออนไลน์
เต้
ไม่ว่าจะโลกเกี่ยวกับชีวิตแล้วก็จิตวิญญาณติดตรงไหนถามครูได้ตลอดเพราะครูเชื่อว่า คนได้โดยไม่สงสัย
ต้องมันปิดประตูบ้าน
ถ้าเรื่องจิตวิญญาณครูบอกเลยนะว่าครูคือเบอร์หนึ่งของเอเชีย
อืม
ถ้าเรื่องจิตวิญญาณครูชัดเจนแบบนี้นะคะเรื่องจิตวิญญาณ
เต้
ครูชอบแบบนี้
เดี๋ยวพวกแม่ปอปาก็จะกินทุเรียน กินพร้อมไปพร้อม ทั้งกินทั้งจุกถึงกับข้าวกับน้ำซื้อมาเจ้าละวันวันไหวน้องสาวแม่ปอปาแบบเจ้าแม่บุญทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างอีหลีท่านผู้ชมกินจนอูอูนกันแล้วก็ฟังคุริตาต่อเลยจ้ะ
นี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสระที่เขาเอาไว้
เขาต่อไฟ
ให้ผู้คนเนี่ยเอาเมื่อปีหนึ่งเนี่ยทางอบตหรือว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาจะประกาศหานายหน้าที่มาซื้อปลานะแล้วเอาปลาไปไหน เอาปลาไปขายค่ะพ่อค้าคนกลางเขาก็จะมาเหมาปลาบ่อนี้ประมาณให้ประมาณ 8,000 9,000 บาท ก็ได้ปลาทั้งบ่อเลย เขาก็จะหาคนมาลงกันมาแบบเอาปลาไปกินกันอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะทำอย่างนี้ตั้งแต่ครูลิซ่าเล็ก ๆ แล้วค่ะ ตั้งแต่เป็นตัวเล็กๆแล้ว ครั้งนี้ล่าสุดพี่ชายลูกบุญธรรมของแม่ค่ะเขาเสียไปนะคะ พี่สาวของครูลิซ่าเองนะคะ ทุกคนเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
ดีค่ะ
ดู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สาว สวัสดีพี่สาวครูลิซ่าหน่อยเร็ว อันนี้พี่สาวคนที่สองนะคะ เป็นยูทูบเบอร์ครัวโบราณแม่ปอปา Channel นะคะ ดังในยูทูบเบอร์มากๆนะคะ แม่ปอปาเดี๋ยวจะพาทำสวนทำไร่ทำน่าจะได้เข้าประกวดด้วยนะคะ บ้านของครูลิซ่าเนี่ยที่ดินเยอะมากพี่สาวเขาอยู่ที่บ้าน แล้วก็ทำจัดทุกอย่างค่ะมีผลไม้ทุกชนิด มีทั้งพืชไร่พืชสวนมีทุกอย่าง
จะ ปลูกป่า
คือพี่สาว ปลูกป่าด้วยนะคะ พี่สาวเป็นคนจัดทำนะคะ แล้วก็เอาเรื่องราวเนี่ยไปใส่ไว้ใน YouTube ด้วยเป็นครัวโบราณแม่ปอปานะคะเนี่ยอยู่ข้างหลังเมื่อก่อนดารา สังบริบุตรนะคะมาตามให้ไปเป็นดารานะคะแกสวยมากๆ ตอนนี้อายุ 50 แล้ว แต่ก็ยังผิวพรรณอะไรก็ยังสวยมากๆนะคะ เพราะว่าข้างในแกมีความสุขแกอยู่กับธรรมชาตินะคะ
จ้ะโอเค
สวัสดีครับพี่พิมพ์ไม่ใช่พี่พิมพ์นะคะ อันนี้เป็นพี่ ปลาค่ะ
พี่สาวพี่พิมพ์
เป็นพี่สาวพี่พิมพ์นะคะ พี่พิมพ์เป็นพี่สาวคนที่3ของครูลิซ่า อันนี้เป็นพี่สาวคนที่2นะคะ โค้ชพี่พิมพ์อีกท่านหนึ่งหนุนนั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ วันนี้รวมญาติกันนะคะพี่สาวคนโตอยู่ที่อเมริกานะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อันนั้นคนที่1อันนี้คนที่2พี่พิมพ์โค้ชพี่พิมพ์คนที่3นะคะครูลิซ่าเป็นลูกคนที่5นะคะ เมื่อก่อนมีพี่ชายคนนึงแล้วก็เสียไปแล้วเนาะ แม่ปอปาเหรอคะ ใช่ค่ะ เป็นครัวโบราณแม่ปอปานะคะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ ตอนนี้มีคนติดตามเท่าไหร่แล้วเจ๊
4,400
น่าจะ 4,000 แล้วได้เงินจาก YouTube แล้วนะคะ ตอนนี้แม่ปอปาได้เงินจาก YouTube แล้ว นี่อีกเรื่องนึงเนี่ยพี่สาวของครูลิซ่าจะบอกให้ แกทำอะค่ะ ตั้งแต่คนยังดูแค่กี่คนนะเจ๊
สองสอง20 คน
20 คนใน YouTube ของแกแค่ 20 คน แต่แกทำเนี่ยเห็นไหม หัวจิตหัวใจทุกคน
โอ้ยเมื่อกี้แม่ปอปากล้องแม่ปอปาหล่นท่านผู้ชมตีลังกาไวบัดหนึ่ง
<laughs> หัวจิตหัวใจคนไม่ย่อท้อค่ะ ตอนนี้คนติดตามเป็น 4,000 แล้ว YouTube เนี่ยคนต้องติดตามเป็นเท่าไหร่นะถึงได้เงิน
1,000แล้วก็ 4,000 ชั่วโมง
1,000 follower
คนดู 4,000 ชั่วโมง
คนดู 4,000 ชั่วโมง
จ้ะ
เขาถึงจะส่ง
การที่จะได้เงินกับ YouTube ทุกคนต้องดูโฆษณาเรานะคะ เราถึงจะได้ตังค่ะ
คนทำตั้งเท่าไหร่แล้วกี่ปีแล้วอะ
1-2 ปีนี่แหละ
จะ2 ปีแล้วอะค่ะ เนี่ยคนมีความอดทนค่ะ มีตอนที่แกทำข่าเนาะข่าเนาะที่มีคนดูเยอะที่สุดอะ
ทำค่ะ ใช่ใช่
แกทำคลิปแบบลงสม่ำเสมอสม่ำเสมอคนก็ดูของแกไลค์100 200 นะคะดูไม่ดูแกก็ลงแกบอก
ข้าวสวนค่ะ ดูไม่ดูก็ลง
แกทำของแกตลอดเนี่ยแกก็ถ่ายไว้ไปตัดต่อแล้วก็ไปลงตลอด คนดูหนึ่งตา คนดูสองตาแกไม่สนนะคะ พี่สาวครูลิซ่าเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่สำเร็จในโลกYouTube นะคะ YouTube นี่ไม่ใช่ปั้นง่ายๆนะ แต่แกปั้นได้อะค่ะ จนล่าสุดเนี่ยแกไปทำเรื่องข่านะคะ ข่าเหลืองใช่ไหม
ข่าเหลือง ข่าตะไคร้
ที่แบบ แพงที่สุดอะข่ากับตะไคร้
ค่ะ
มีคนดูของแกเป็นหมื่นนะคะ เออ นี่ไงคือความพยายามของแก วิวขึ้นเป็นหมื่นเลย จากคนดูของแกหลักร้อยค่ะ
หลักร้อยหลักร้อย
แค่หลักร้อยนะ แต่แกบอกว่าหลักสิบอะแกก็ทำแกลงอย่างต่อเนื่องเลยเนี่ย
ไม่ย่อท้อ
แกไม่ย่อท้อจริงๆ มีหัวใจเดียวกัน <laughs> แต่แกก็เข้าถามคุณลิซ่าว่าไม่ย่อท้อนะคะ
ไม่ย่อท้อนะคะ
คุณนาสวัสดีให้คุณนาเข้ามาแล้วนะคะเป็นรุ่นพี่ครูเดซี่สวยมากค่ะ
โอเค
ใช่ใช่ค่ะ
กินข้าวก่อนนะ
50 เท่าไหร่เจเจ เกิด15ทุกคน
15จ้ะ
50พอดีนะคะ พี่สาว 50 พอดี เกิด 15 เป็นรุ่นพี่คุณป้าเดซี่นะคะ
รุ่นผี
สวยจังค่ะ สวยมากตอนเป็นสาวแกสวยมากๆนะคะสวยที่สุดเป็นพี่สาวที่สวยที่สุดในบ้านนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หน้าตาจะคล้ายๆกับครูลิซ่า แต่ครูลิซ่าอาจจะน่ารักกว่าพี่สาวจะสวย โอเคไหมโคโคโคเค
กินข้าวก่อนนะคะตาตุ๊ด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 
นั่งกวยเปไปเงินไหลเข้า นั่งกวยเปไปเงินไหลเข้า
งานไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นี่ บ๊ายบายพี่ปอปาไปกินส้มตำก่อนนะคะ คุณแม่แล้วก็คนพี่พิมพ์แล้วก็เหลนหนึ่งคน แล้วก็ พี่ปอปานะคะ ให้สายลุงมาแล้วนะคะให้สายลุงก็มาชาวสายลุงดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาแล้วนะคะ50ยังแจ๋วตอนนี้ก็ยัง
โอ้ย ทนความย่องบ่ไหวท่านผู้ชม เพิ่นย่องตลอดเลยน้องสาวแม่ปอปาสิย่องว่าพี่สาวงามตลอดเลยแม่ปอปาก็ร้อยร้อยแต่ว่าแม่ปอปาก็รู้โตมาตั้งแต่น้อยแล้วล่ะคำนี้นะเพิ่นก็ย่องดีดีแม่ปอปาก็ร้อยแล้วล่ะไปกินทุเรียนต่อให้มันจุกตายคาทีโลดเนาะเพราะว่ามันแซ่บหลายแซ่บก็บ่บรรยะบรรยังมีเท่าไหร่ก็กิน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 คักกินแน่น้องสาวของแม่ปอปาพิมพ์ชนะแล้วซื้อว่าแตะพีหิวว่าแตะพ่อแม่หิวว่าไผหิวแล้วซื้อเอาอุตลุดเอาซะตายเป็นเลย แต่ไปจ่ายตลาดแต่ละเทีย 2,600 1,800 1,900เพราะว่าเราก็หนักทุเรียนเรากินทุเรียนจนว่าแบบชนิด ปอกไว้ให้น้อง ปอกไว้ให้พี่ ปอกไว้ให้หลาน ปอกทุกอย่างขอให้ได้ปอก ขอให้ได้เบิ่งได้ชมขอให้ได้ซื้อเราเป็นเจ้าแม่ซื้อคักซื้อแน่ซื้อจนว่าบ่ไหวไปฟังครูริตาต่อ ท่านผู้ชมจ้ากินกันบ่หวาดบ่ไหวน้องสาวของแม่ปอปาพูนไปออกกำลังกายเดินอยู่ทั้งพูนกินกันจุกกินกันจนที่เป็นลมแล้วน้องสาวแม่ปอปาเวลาแม่ปอปาไปอยู่น้ำหรือลูกหลานไปอยู่น้ำเนี่ยเราพาไปบุฟเฟ่นั่นบุฟเฟ่นี่กินจนบ่หวาดบ่ไหวบ่พาเฮ็ดกับข้าวกินเด้แล้วก็กลับมาบ้านเพิ่นก็แจกเงินคนละหมื่น20,000 30,000แล้วแต่ผู้ใดขยันหมั่นเพียรซอยเฮ็ดงานแล้วก็แจกไหนแจกไปนั่นน้องสาวแม่ปอปาเราเป็นเจ้าแม่บุญทุ่ม ตะกี้เราเป็นครูที่อันขี้เหนียวมากเพราะเรามีพออยู่มีพอกินเราขยันหมั่นเพียรเดี๋ยวนี้เราแจกลูกแจกหลานเราให้คักให้แน่ไปฟังเพจเราเด้อไปเบิ่งเพจเราแต่ว่าพูดถึงว่าเราก็ปากเราว่าแม่นประสบความสำเร็จทุกเรื่องดอก แต่ว่าเป็นบางเรื่องที่เราประสบความสำเร็จคือการงานหน้าที่แต่ว่าการที่ว่าหลาย ๆ เรื่องกลับไปเบิ่งเอาไปฟังเอาท่านผู้ชม ไปฟัง ไป เข้าไปในเพจเราเด้อ จริง ๆ แล้วความรักของเรานั่นก็บ่รู้ว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่า แต่ว่าการงานนี่ไป ผู้ใดอยากรู้ก็เข้าไปเพจเราเด้อจ้าเด้อแต่ช่วงเวลาแห่งความสุขต่อไปนี้ไปกินกันต่อเลยจ้าถาดใดถาดใดลูกใดลูกใดก็ได้สั่งซี่จ้ะท่านผู้ชม ซื้อ นี่ก็คือว่าได้ อันนี้คือกินไปแล้วสองพูนี่คือลูกหนึ่ง พูป้าปั่นว่าแกะออกมาได้2 โลคือเก่าเงือดหลาย ไปฟังคุริตาต่อกันแล้วก็กินต่อกันท่านผู้ชม เอ้ย
ใช่ค่ะอาจารย์ออสตินเนี่ย
เอาให้ตายไปข้างหนึงไปเลยเนาะ
อยู่กับครูริต้ามาก่อน
ทำไมยายยอมแพ้
เราไปเรียนคอร์สระดับ
ยายยอมแพ้ทำไมอันนี้อะไร
ประเทศมาด้วยกันนะคะ
ยายก็
แล้วก็เราก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ มีอะไรที่เราดึงกันได้ มีอะไรที่เราช่วยกันได้ เราช่วยกัน เนาะ อาจารย์ออสตินก็จะเป็นอีกพลังงานหนึ่งที่จะออกไปช่วยเหลือผู้คนด้วยกัน
ทุเรียนมัน
จับตาดูอาจารย์ออสตินดีๆนะคะ
ต่างกันอยู่ อันนี้ถวายลูก
อาจารย์ออสตินได้ เมิดพลังงานกับพวกเราแล้ว
ถวายแล้ว
และเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่บอกเลยทุกดวงตา1
เอา ตั้งขึ้น
ล้านดวงตาที่อยู่ตอนนี้ แล้วดวงตาไม่ตกเลย เป็นดวงตาที่ยิ่งใหญ่กันมากๆ
กินกันจนแบบว่ากินกันจนแบบว่า
เราจะสำเร็จโลกสำเร็จธรรมและโด่งดังไปด้วยกัน
โอ้เปลี่ยนเสือก่อนได้
จนว่าจะบ่ไหวแล้วท่านผู้ชมกินบ่ไหวแล้วทุเรียนให้คุณยายกิน
ครูบอกแค่นี้นะคะครูบอกแค่นี้เรื่องจริงมันจะเกิดขึ้น
คุณยาย
แจ็คกี้กลับบ้านหรอ แจ็คกี้บอกว่าเพื่อนนะคะ อันนี้เพื่อนสมัยมหาลัยรักกันมากนะคะ
สุดยอด
แจ็คกี้ฉันกลับบ้าน
เอาบ่กินหลายมื้อนี้ 15
ตอนนี้ฉันอยู่บ้านได้นี่แจ็คกี้
เกือบ15ลูกอ่ะ
เบอร์อีแม่คอย <laughs> อีหยังอีหยังอีหยังพูดอย่างกัน
ไม่ได้ต้องซื้อเลยจ้ะเกือบ 15 ลูกอ่ะ
สวัสดีค่ะ ครูทุกท่านผู้มั่งคั่งเลือเฟื่อนะคะพี่วันบอกเลือเฟือโอเค
อ่ะคุณยาย
<laughs> ตลกเล่นตลก จับตาดูครูออสตินให้ดีค่ะ จับตาดูครูออสตินหรืออาจารย์ออสตินให้ดีนะคะ บอกได้เลยว่าอาจารย์ออสตินไม่ธรรมดาบอกเลยนะคะ เพราะท่านสำเร็จโลกมาแล้ว ท่านเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ 10 ล้าน100 ล้านอย่างเงี้ยจับเงินมาหมดแล้วนะคะ แต่ตอนนี้กำลังจะได้ จิตวิญญาณที่จะถูกยกระดับขึ้นเพื่อออกมาช่วยเหลือแบ่งปันผู้คนมาอยู่ในสนามพลังงานที่ยิ่งใหญ่แล้วตอนนี้ ครูเบลล่า
จะเฮ็ดมันสิช็อตมือ
ครูเบลล่าสวัสดีค่ะสวัสดีครูริต้าพลังงานล้นเหลือนะคะแอบมาดูเขาใช่ไหมตัวแอบมาดูเขาใช่ไหมตัวเพิ่งพิมพ์ใช่ไหมล้นเหลือมากครูเบลล่าครูเบลล่ารู้อยู่แล้วว่าครูริต้าครูริต้าหรือครูลิซ่าถ้าเรียกริต้าให้เรียกโค้ชริต้านะคะตอนนี้มี2จิตวิญญาณในร่างเดียวถ้าเป็นครูจะเป็นครูลิซ่าแล้วนะคะถ้าจะเป็น ริต้านี่จะเป็นโค้ชริต้าจะมี2จิตวิญญาณในคนคนเดียวกันน่าจะเป็น ครูโค้ชคนเดียวในประเทศไทยแล้วแหละที่เป็นแบบนี้นะคะเราจะเป็นผู้นำในทางที่ดีเพราะทุกจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นโค้ชริต้าหรือว่าครูลิซ่าเนี่ย จิตวิญญาณท่านสูงส่งมากเขามาเพื่ออบอุ้มมาเพื่อช่วยเหลือจริงๆนะคะก็ทุกคนแต่ทุกคนจะเรียกผิดเรียกถูกครูไม่ได้ว่านะแต่ครูแค่บอกจะได้ไม่ซับซ้อนกันเพราะบางคนเขาไม่เรียกครูลิซ่าแล้วบางคนจะงง
เอาขึ้นมากิน
นะคะ สวัสดีค่ะครูเบลล่า
อันนี้ของอีนี่มันก็แซ่บอยู่เด่น
จับตาอย่าจับอย่างอื่นนะครับใช่ไหมอ๋อ
กับไอ้
จับตาอย่าจับตายนะคะอาจารย์ออสตินบอกคุณเดซี่
แต่ว่า ไลฟ์แป๊บเดียว
แม่มีคนจีบกันถ้าครูดาริต้าเขาพิมพ์ได้นะครูดาริ
ไลฟ์
เป็นน้อยเป็นน้อยยังอยู่บ้านเอิ้นตาล
ต้าเป็นลูกสาว ของคุณแม่ลิซ่าเองนะคะแต่ตอนนี้น่าจะขับรถไปตลาดกัน
เป็นอยู่มั้งแม่
กูบ่ซองมันจะเที่ยกู
อยู่น่าจะฟังได้อย่างเดียวไม่งั้นลูกจะบอกว่าคุณแม่มีคนจีบกันคุณแม่นะคะเขาเป็นหัวหน้าห้องนะ
กูสิเข้าไปบ้านเขาได้แต่ตัดไว้อยู่ เข้าไปบ้านตาก่อน
<laughs> น่ารักมากเลยนะคะครูริซ่าใช่ค่ะครูริซ่าถ้าเป็นโค้ชจะเป็นโค้ชริต้าเพราะว่าเรียนกับสถาบัน
เต้ เต้เอาผ้าเช็ดเอาทิชชู่เช็ดแล้วใส่นี่
โค้ชจิตวิญญาณของประเทศไทยอยู่เขาจะเรียกโค้ชริต้ากันนะคะถ้าเป็นครูขอใช้เป็นครูลิซ่านะคะตอนนี้เดี๋ยว
ที่มันเลยระเบิด
cover page เดี๋ยวจะเปลี่ยนอีกทีนึง
มาทำไมอ่ะ
ทุกคนจะได้ไม่ซับซ้อนนะคะไม่ซับซ้อนกัน <laughs> หัวเราะฮ่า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 นะคะครูอันนาสวัสดีค่ะครูเบลล่าสวัสดีครูอันนาครูเบลล่าอย่าลืมเข้าไปเรียนในคอร์สมหากุศลนะคะ ครูลิซ่าไลฟ์เปิดเลิกไปแล้วนะคะส่งพลังมากๆนะคะใส่ไปเต็มแบบพลังมีเท่าไหร่ใส่ไปเต็มใครที่ยังไม่ได้เรียนคอร์สมหากุศล999 บาท เข้าไปเรียน นะคะมันจะเปลี่ยนชีวิตพวกเราเลยครูบอกอย่างนี้เลยนะคะจะได้ทั้งโลกภายในโลกภายนอกยิ่งโค้ชครูที่อยู่ในโลกออนไลน์ยิ่งสมควรไปเรียนครูให้เต็มร้อยนะคะก็อย่างที่ ครูก็จะพาลูกศิษย์ครูทำไลฟ์ยังไงให้ส่งพลังดึงพลังออกมายังไงนะคะที่ไม่ให้มันตกเลยพลังงานเรา energy แบบไหน entertain คนแบบไหนขายของแบบไหนครูให้หมดครูถ่ายทอดให้หมดนะคะแล้วทำคลิปแบบพรีเมียมเพราะอันนี้พวกครูไปเรียนมานะคะอันนี้ครูเรียนมานะทำคลิปแบบที่เขาทำแบบเพจใหญ่ๆเขาทำกันน่ะครูก็ทำเป็นทำภาพแบบพรีเมียม balance เพจ balance ภาพทั้งหมดครูดูแลให้ลูกศิษย์ครูหมดเลยนะคะลูกศิษย์ครูถ้าเขามั่นใจครูเขาจะส่งรูปภาพส่งคลิปส่งอะไรมาให้ครูตรวจให้หมดเลย แล้วครูก็บอกเขาแค่ว่าตรงนี้ปรับตรงนี้อันนี้เพิ่มตรงนี้นะคะแล้วลูกศิษย์ครูเขาก็เชื่อครูก็ได้นะไม่เชื่อก็ได้ครูจะบอกอย่างนี้ตลอดแล้วเขาส่วนใหญ่เขาก็จะเชื่อเขาก็ไปทำ แล้วเพจเขาก็มีพลังงานมากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้ในคอร์สของครูเองนะขายแค่นี้แหละขายแล้วก็วางไปเพราะว่าของครูมันเป็นสายจิตวิญญาณเป็นหลักครูเชื่อเรื่องการเวลาครูเชื่อเรื่องกาลและเวลาของจิตวิญญาณแต่ละคน เพราะศาสตร์ของครูมันจบครูเชื่อว่าครูนำมาก่อนแล้ว คือมันศักดิ์สิทธิ์ในจิตวิญญาณของครูมากครูรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มันสุดแล้วอ่ะครูบอกเลยมันสุดจริงๆแล้วครูก็จะให้ลูกศิษย์ครูแบบสุดจริงๆนะคะ แต่ครูเชื่อเรื่องกาลเวลาครูเคารพมาเมื่อไหร่ครูก็สอนเมื่อนั้นน่ะยังไม่มาครูก็ประกาศจนครบ3คนรุ่น2อ่ะถ้าครบ3คนรุ่น2เมื่อไหร่ชาวจิตประภัสสรเตรียมรับน้องตอนนั้นเลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องกาลเวลาไม่ใช่ใครก็ได้นะครูบอกให้ เรียนแล้วบางทีก็ยังมีอุปสรรคไม่ได้มาเรียนนะเรื่องจิตวิญญาณมันเป็นแบบนี้จริงๆเพราะว่ามันมีเจ้ากรรมนายเวรที่เขามาขัดขวางไว้ถ้าใครเชื่อเรื่องนี้นะ พลังงานบางอย่างที่อยู่ในตัวเราอ่ะเขาไม่อยากให้เราตื่นรู้เขาไม่อยากให้เราได้องค์ปัญญาหรือดวงปัญญาที่ยิ่งใหญ่ เขาอยากให้เราทุกข์อยู่อ่ะเข้าใจปะเขาไม่อยากให้เราพ้นไปอ่ะ ครูเชื่อว่าใครที่มาอยู่ใกล้ครูอ่ะจะสว่างขึ้นสว่างขึ้น แล้วเขาจะค่อยๆกลายเป็นผู้นำเปล่งแสงออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ใครก็ได้19ดวงจิตนี้อ่ะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นครูถึงบอกลูกศิษย์ครูโอนเงินมาแล้วได้โค้ดครั้งแรกแล้วเนี่ย รักษาตัวเองไว้ดีๆ จนถึงวันที่เราจะได้ไปจัดกลุ่มกันที่วังน้ำเขียวอ่ะครูบอกลูกศิษย์ครูไว้เลยนะโควิดนะตรวจดูดีๆรักษาแต่ไม่ต้องไปกลัวให้เคารพวาระของธรรมชาติถ้าสมมุติว่ามันเป็นโควิดแล้วไปไม่ได้เดี๋ยวครูก็จะนำไปสอนขอแค่ใจเราตั้งมั่นว่าเราจะเอาทางด้านจิตวิญญาณจริงๆแต่ลูกศิษย์ครูก็ได้ไปนะคะโอเคนะ ครูอย่าดื่มน้ำนะคะมันจะเพิ่มพลังให้ครูแล้วป้าจะไปไหนไม่ได้ ต้องดื่มจะไปแล้วล่ะคุณป้าเขาจะไปแล้วล่ะ <laughs> มาแพ้ทางกวักมือเรียก <laughs> ครูคะป้าหิวข้าวค่ะนะคะ น้องมาถูกทางแล้วนะคะตอนนี้อยู่ระยองค่ะครูมาซื้อเงาะนะคะน้องปอปอเก่งจริงเลยค่ะครูเบลล่าบอกนะคะของป้าเดซี่เสกโลโซมาสมสารตอนนี้เบิกบานมากนะคะคุณป้าเบิกบานมากใครที่แบบว่าไม่มีตังมาเรียนกับครูเรียนฟรีหน้าเฟซมาหน้าเพจไปนะคะทุกคนเยี่ยมที่สุดครับครูมาช้ามาช้านะคะครูเควินบอกเยี่ยมที่สุดนะคะตอนนี้นั่งเรียนหน้าไลฟ์ของครูริต้าจนกระดูกทับเส้นแล้วค่ะไม่อยากกระดิกกระเดี่ยว <laughs> คุณป้าเอ็นดูคุณป้าคอร์สฟรีหรือคอร์สเรียนครูลิซ่าให้เต็มที่ เห็นไหมอันนี้ย้อนครูจะพยายามเก็บทุกรายละเอียดให้กับทุกคนเพราะครูเห็นคุณค่ากับทุกๆคอมเมนต์นะคะทุกๆคอมเมนต์ทุกๆดวงตานะที่ดูครูอยู่ตอนนี้ครูตั้งใจให้เต็มที่ไม่ว่าจะฟรีหรือว่ามาเรียนกับครูโอเคไหมเมื่อถึงเวลาเราจะได้เจอกันจำไว้นะคะเมื่อถึงเวลาเราจะได้เจอกัน นะแล้วครูไม่ได้มาเพื่อครูจะมา หาเงินเป็นหลักในโลกออนไลน์ไม่ใช่ครูมีทางด้านเงินเนี่ยนั่งไกวเปเงินไหลเข้านั่งไกวเปเงินไหลเข้าเนี่ยเห็นไหม <laughs> มันมีทางหาเงินเยอะ แต่ตรงนี้เรามาช่วยเหลือผู้คนเป็นหลัก รับแค่ 19 ดวงจิต รุ่น 2 รับแค่3ดวงจิตนะ เพราะสร้อยมันเหลือแค่ 3 เส้น เขามีเจ้าของเขาอยู่ ครูเชื่อ โอเค เนี่ยขายแค่นี้แหละ ขายแล้วเราก็ปล่อยวางไป เมื่อถึงเวลาเนี่ย ไม่ว่าจะศาสตร์ไหนก็ตามนะ ขายแบบสายจิตวิญญาณเนี่ย ลูกศิษย์เขาจะมาเอง ต้อง inbox หาครูเท่านั้นนะ คนที่จะมาเรียน inbox หาครูเท่านั้น ไม่งั้นก็ inbox หาลูกศิษย์ครู 4 คน มีครูดาริต้า มีครูเซล่า มีครูเควิน มีครูแอลลี่นะคะ ถ้าสนใจจะมารวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตประภัสสรทั้ง 4 ดวงนี้ค่ะ ให้ inbox หาครูลิซ่า หรือโค้ชลิซ่า หรือครูดาริต้านะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้าน TikTok แล้วก็ครูเซราผู้เชี่ยวชาญทางด้านความสัมพันธ์เชิงลึกในระดับจิตวิญญาณนะคะ ครูเควิน ผู้นำความคิด สอนในโลกออนไลน์แบบง่ายๆ สไตล์ครูเควินนะคะ ครูแอลลี่นะคะ ชีวิตสร้างได้ด้วยกฎของความเชื่อ แล้วก็เก่งเรื่องโลกออนไลน์มาก 4 ท่านนี้ อยากจะมาร่วมเป็นญาติที่แท้จริงกับเราจิตประภัสสร inbox หา 5 ท่านนี้ที่ครูบอกชื่อไปนะคะ โอเค ไม่เคยนั่งฟังใครได้นานเท่านี้ค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ พระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพร เฮ้ย มันมีเรื่องที่ลี้ลับมากนะ ครูบอกให้ แต่ครูพูดหน้าเพจไม่ได้ มันมีเรื่องที่มันบอกไม่ได้ที่หน้าเพจ มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งแล้วก็ละเอียดมาก มันต้องนะทุกคน จริงๆ ถ้าใครเดินเส้นจิตวิญญาณจริงๆอ่ะ จะรู้จะเห็น อะไรที่คนอื่นยังไม่รู้ ยังไม่เห็น โอเคป่ะ เรื่องนี้ลี้ลับนะ จะไปแล้ว ครูคะ นั่งไกวเปเงินไหลเข้า เอาไปแมทกับเพลงของครูทศยอดมนุษย์ออนไลน์ <laughs> คงเพราะแบบพิลึกพิลึกเนอะ ครูทศไม่มาเลยไม่รู้ไปไหนวันนี้นะคะ นางก็คงแบบโดนไอ้นี่แล้วใช่ไหมทุกคนจบด้วย yes กับนั่งไกวเปไปเงินไหลเข้า นั่งไกวเปไปเงินไหลเข้า <laughs> มีครูสอนจิตวิญญาณที่เพี้ยนขนาดนี้ไหมทุกคน มันมีความสุขเนาะทุกคนเนาะ เวลาสอนครูตั้งใจนะ ทุกคนไปดูคลิปได้ครูเซล่าในถ่ายคลิปครูไว้อยู่ แต่เราจะเอาเนื้อหาบางอย่างออกมา เพราะว่าเราก็ต้องสงวนสิทธิ์ให้กับลูกศิษย์ที่เขาจ่ายตังมาเป็นการกตัญญูรู้คุณต่อเงินของลูกศิษย์เราด้วยนะคะ โอเค เราจะ yes กัน เรา yes หมู่กันนะคะ ก่อนที่เราจะจบไลฟ์ ทุกคน yes ดังๆหน่อยนะ เราพูดกันไม่สะดุดเลย ใช่ไหม ไม่สะดุดเลยใช่ไหม ทั้งๆที่วันนี้อ่ะ 5 รอบ 6 รอบอ่ะสะดุดหมดเลยอ่ะ นะคะ โอ้สระกลางหมู่บ้านนะคะสระกลางหมู่บ้านนั้นน่ะจะเป็นสระที่ครูลิซ่าโอบอุ้มไว้ครูลิซ่าจะหาเงินรวบรวมมาแล้วก็ไปขอทางผู้ใหญ่บ้านไว้ว่าอย่าให้คนมาทำร้ายเขาอีกเลยอย่าให้มีการลงปลาในกลางสระนี้อีกเลยขออุ้มไว้เป็นบ่ออภัยทานได้ไหมครูทำมาได้2 ปีแล้วนะคะตอนนี้ครูไปหารวบรวมเงินมาทั้งหมดแล้วก็เอามาให้ทางหมู่บ้านเพื่อซื้อบ่อปลานี้ไว้ไม่ให้เขาเอาไปขายเป็นบ่อปลาอภัยทานของครูลิซ่าเองที่บ่อใหญ่มากเพราะครูชอบปล่อยปลาครูชอบปล่อยปลาเป็นอาจินเลยแล้วก็ครูแบบสงสารชีวิตเขาอ่ะตอนนี้ปลาเต็มเลยนะทุกคนก็มีคนแอบกินแหละแต่ครูปล่อยวางเพราะว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเราก็ต้องปล่อยวางสุดมือสอยเราก็ต้องปล่อยไปแต่ว่าครูก็ยังโอบอุ้มเขาไว้ปีนี้จะเป็นปีที่3แล้วทุกๆวันเกิดของครูนะคะวันเกิดวันที่2มิถุนาครูเกิดวันที่2มิถุนาใกล้จะถึงแล้วนะคะ2มิถุนาจะเป็นวันที่ครูโอนเงินมาให้ผู้ใหญ่บ้านเพื่อที่จะโอบอุ้มบ่อปลาบ่อนี้ไว้ไม่ให้เขาขายให้กับพ่อค้า เอาปลาไปฆ่านะคะครูโอบอุ้มไปได้2ปีแล้วเป็นการต่ออายุไขของพวกเราไปด้วยกันร่วมอนุโมทนากับครูไปด้วยนะคะทุกคนอนุโมทนาบุญไปด้วยกันกับบุญใหญ่ของครูในครั้งนี้ครูไม่รู้ว่ามีทั้งปลาทั้งเต่าทั้งหอยทั้งปูปลาไม่มีใครสามารถไปกินเขาได้แล้วนะคะตอนนี้ครูโอบอุ้มไว้ทั้งบ่อแล้วนะตอนนี้2ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่3นะคะ ยิ่งใหญ่สำหรับครูมากนะคะมันเป็นอะไรที่ครูแบบอิ่มเต็มมากความดีงามบุญบารมีตรงนี้แหละค่ะมันจะโอบอุ้มทำไมครูถึงมีพลังเยอะทำไมครูถึงมีดวงปัญญามีตาที่3ได้เปิดขึ้นเพราะพลังบุญหนุนนำเพราะพลังที่ครูได้ช่วยเหลือทั้งสรรพสัตว์และช่วยเหลือทั้งผู้คนแบบไร้เงื่อนไขอ่ะเขามาโอบอุ้มครูไว้เพราะฉะนั้นครูก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเดินตามครูดูแล้วทุกคนจะรู้ว่าทุกคนมีพลังที่ยิ่งใหญ่คอยหนุนนำเราข้างในนั่นคือพลังบุญนะคะสาธุไปด้วยกันนะสานั้นแหละไปไล่ฟีดครูดูที่ครูพยายามที่จะไลฟ์ให้ทุกคนดูอ่ะแต่มันไม่มีสัญญาณไงก็ได้มานั่งไลฟ์นั่งก้อยเป้ไปเงินไหลเข้าทุกคนจะเงินไหลเข้าไงจะได้มาฟังเพลงนี้ไงเข้าใจปะนั่งก้อยเป้ไปเงินไหลเข้าไปแล้วโอเคปะรักทุกคนค่ะรักทุกคนค่ะเดี๋ยวอนุโมทนาบุญค่ะสาธุสาธุพี่ซูนะคะอาจารย์ออสตินบอกว่าอนุโมทนาบุญด้วยครับ ป้าเดซี่เกิด 26 มิถุนายนเราเกิดเดือนเดียวกันเห็นไหมหน้าตาก็เหมือนกันยังมาเกิดเดือนเดียวกันอีก666 เคคนเกิดเดือนมิถุนาคนเกิดเดือนไหนๆก็เป็นคนมีบุญเราไม่อยากจะบอกว่าเราเป็นคนมีบุญคนเดียวไงเพราะเราเป็นหนึ่งเดียวกันคนเกิดเดือนไหนๆก็เป็นคนมีบุญคนเกิดเดือนไหนๆก็เป็นคนมีบุญ <laughs> โอบอุ้มไปด้วยกันนะคะทุกคนเห็นปะพี่นกบอกว่าสาธุสาธุสาธุค่ะนะคะครูเซล่าบอกสาธุสาธุตั้งแต่เช้าก็หลายรอบแล้วครับ <laughs> กี่รอบละเดี๋ยวป้า ปีนชื่อก่อนนะเตรียมไปโหนชื่อ yes โอโหนคือ yes นะคะ yes มีความสุขมากค่ะยิ้มตามเลยค่ะ yes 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 นะคะพี่นกบอกนะคะนั่งก้อยเปไปเงินไหลเข้านั่งก้อยเปไปเงินไหลเข้าโอเคทุกคนโอ้ดวงตาไม่ตกเลยครูขอบคุณทุกดวงตาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครูขอบคุณครูขอบคุณมากๆเลย โอเค พี่สาวครูก็ยังถ่ายวิดีโอครูไม่เสร็จนะคะทุกคนพี่สาวครูก็จะเอาไปตัดต่อใน YouTube ของแกก็ไปติดตามแกได้นะคะทุกคนก็จะ เห็นครูพูดแววแววแววอยู่อย่างนี้แต่เห็นด้านหลังเบื้องหลังการทำงานของครูลิซ่า
ครูทศมาแล้วครูทศมาแล้ว
ไหนครูทศมาเหรอ
ครูทศไลฟ์ลงได้แล้ว
ครูทศไลฟ์เหรอ สูครูทศไลฟ์ไปค่ะแม่ <laughs> บ๊ายบายป้าเกิดวันสุนทรภู่อย่าแปลกใจว่าทำไมป้ากวนโอยเย่โอ้ยโอโอโอเย่นะคะทุกคนคุณป้าเขาเป็นคนที่มีวาทศิลป์นะคะคุณป้าไปหาครูทศกันนะคะทุกคนไปที่เพจครูทศไปโอบอุ้มครูทศกันเด้อ โอเคบ๊ายบาย yes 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 สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
ท่านผู้ชมจ๋า
มันไม่ตัดเลยอ่ะ
ในที่สุดครูริตาเพิ่นก็เพิ่งจะลงเนาะ ท่านผู้ชมจ๋าในที่สุดครูริตาเพิ่นก็ ลงจากไลฟ์เพิ่นเสร็จเรียบร้อยผู้ใดอยากเพิ่มเติมอยากได้รู้ความรู้ตักตวงความรู้แล้วก็เป็นไปมาจังใดอยากสิรู้ก็เข้าไปหาโลดจ้าเดละเพจของเราครูริต้าเดละจ้ากับพิมพ์โค้ดพิมพ์เด้อจ้าเด้อเข้าไปเบิ่งเด้อมื้อนี้แม่ปอปาขอลาไปก่อนจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ปอปาเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าที่มีต่ออีกจ้า